ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตรักสนุกสนาน เชื่อบทประพันธ์ของอินทุออดเชวิน นักสถาปนิกหนุ่ม รักชีวิตโสด ตั้งใจจะแต่งงานตอนอายุ สี่สิบ แต่วันหนึ่ง เขาได้เจอสาวน้อยนักดนตรีวงออเคสตรา ที่หน้าตาเหมือนตุ๊กตา ทำให้เขาตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น แต่เพราะสิ่งที่เขาได้ตั้งปณิธานเอาไว้ว่า จะไม่แต่งงานก่อนอายุ สี่สิบ ทำให้เขาต้องบังคับใจตัวเองทุกครั้ง ที่เจอกับสาวสวยคนนี้ แล้วเขาจะทำได้หรือไม่ คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง บ่ายสองที่สามนาฬิกา
ดิฉันห้ามแล้วนะคะคุณชวิน
ไม่เป็นไรคุณแฉไลเดี๋ยวผมจัดการเองออกไปเถอะ
ค่ะ
ป้ามีธุระจะคุยด้วย
รอผมสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับป้าเดือน
ไม่ได้
แต่งานผมใกล้จะเสร็จอีกสิบนาทีก็ได้นะครับ
บอกว่าไม่ได้นี่เป็นเรื่องด่วนที่สุด
วันนี้งานยุ่งๆอยู่ ป้าคงจะมีอะไรแน่ๆเลย ดูหน้าแต่ละคนเครียดมาก ถ้าเรายังโอ้เอ้ มีหวังระเบิดลงแน่ๆเลย เอองั้นก็ได้ครับ เอ่อทุกคน วันนี้ผมขอจบประชุมแค่นี้ก่อนนะ ไว้เดี๋ยวยังไงผมจะนัดประชุมใหม่อีกทีหนึ่งวันนี้บังเอิญผมมีเรื่องด่วนขอโทษทุกคนด้วย
พร้อมจะฟังหรือยังหื
เออว่ามาเลยครับคุณป้า มีเรื่องด่วนอะไรครับ เรื่องทีมเหรอครับ
ไม่ใช่เรื่องตาทิม
เรื่องพิมลแขต่างหาก
ครับมีอะไรเหรอครับ
ชวินรู้หรือเปล่าว่าคืนนี้พี่มนแขจะไปไหน
แล้วเขาไม่ได้บอกคุณป้าเหรอครับว่าไปไหน
อืมอย่ามาโยกโยนะชวิน ถ้าบอกพวกป้าก็คงไม่ต้องมาถามหรอกนะ
ทำไมป้าเครียดจังเลยครับ
บอกมาชวิน ว่าพี่มนแขจะไปไหน
ก็วันนี้เขามีงานเลี้ยงที่สถาบันไงครับ ก็ที่เขาสอบได้เรื่องวงออเคสตรา
แล้วทำไมชวินรู้
มิสเตอร์เรย์ ผู้เป็นเจ้าของสถาบันสอนดนตรีที่นั่นนะครับ แล้วเขาก็เชิญผมมาด้วย
งั้นแสดงว่าชวินก็จะไปงานคืนนี้ด้วยใช่ไหม
งานแบบนี้ผมจะไปทำไมล่ะครับ
นี่มันอะไรกันเนี่ยพี่เดือน
ฉันจะไปรู้ได้ยังไง
แล้วจะเอายังไงดีล่ะเนี่ยต้องแย่แน่ๆเลย
เกิดอะไรขึ้นเลยครับคุณป้า
ก็ยายแข ไปงานเลี้ยงคนเดียวนะสิ
อะไรนะครับ เขาไปงานเลี้ยงคนเดียวโดยไม่ได้บอกคุณป้าเลยครับ
บอกแต่บอกไม่หมดแค่นั้นเอง
เขาคงไม่อยากให้คุณป้าทั้งสองคนห่วงเขาละมั้ง ปล่อยเขาดีกว่าครับ พี่มนต์แขเขาโตแล้วคงอยากไปไหนมาไหนคนเดียว
ก็คงจะใช่นั่นแหละ
แต่คิดอะไรเกินผู้ใหญ่เนี่ยสิ
เขาคงอยากจะดูแลตัวเองบ้างนะครับ อย่ากังวลไปเลยครับคุณป้า งานเลี้ยงแบบนี้เนี่ยมีแต่คนที่รักดนตรีแล้วก็รู้จักดนตรีเข้าไปด้วยกันครับ คงไม่มีพวกขี้เมาไปหรอก แล้วงานก็คงจะมีแค่สองสามชั่วโมงเอง เดี๋ยวพองานเลิกหลานรักคุณป้าก็คงจะกลับมาเองนั่นแหละครับ คุณป้ารอที่บ้านดีกว่านะครับ
ไม่ ป้าสองคนจะไม่กลับไปรอที่บ้านหรอกแต่เราจะไปที่งานเลี้ยง
อืม ทำไมจะต้องไปที่งานด้วยล่ะครับ หลานคุณป้าโตแล้วนะครับ เอ๊ะ หรือว่ามีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
มีสิ ความจริงที่ป้าสองคนมาหาเธอ ก็เพราะว่าคงมีอะไรเกิดขึ้นกับหลานของป้า เพราะความคิดของยายแขนะแปลกไป
หรือง่ายๆก็คือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนนั่นเอง
เราสองคนก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะชวิน
อ้าว แล้วทำไมต้องเกี่ยวกับผมด้วยล่ะครับ เมื่อวานนี้ผมกลับบ้าน เออเขาก็คุยอยู่กับแฟนเขา <laughs> แล้วมาเกี่ยวอะไรกับผม
แต่เมื่อคืนนี้ชวินมาที่บ้านแล้วพี่มนแขก็ลงมาคุยกับชวินข้างล่าง
คุณป้ารู้เหรอครับ
รู้สิทำไมจะไม่รู้ อย่าลืมว่าห้องของป้าสองคนน่ะอยู่ตรงทางลงพอดีนะยายแขจะขึ้นหรือจะลงป้าสองคนก็ต้องได้ยินทั้งนั้นแหละ
แต่ผมไม่ได้ทำอะไรหลานคุณป้าเลยนะครับ
รู้แล้วว่าไม่ได้ทำอะไร แต่พูดอะไรกับยายแข
เออก็ไม่ได้พูดอะไรมากหรอกครับ แล้วเราก็ไม่ได้ทะเลาะกัน ป้าวางใจได้นะ
งั้นก็ช่างเถอะ เธอไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้ก็ได้
แค่ชวินบอกป้าสองคนมาว่าเขาจัดงานเลี้ยงกันที่ไหนก็พอเราจะไปกันเอง
คุณป้าครับ เขาโตแล้วนะครับ ปล่อยเขาไปงานคนเดียวบ้างก็ได้ไม่ต้องตามไปหรอก
เธอไม่รู้เรื่องอย่าเพิ่งพูดอะไรดีกว่าแค่บอกป้ามาก็พอ
แต่ผมว่าพี่มนแขเขาอยากไปคนเดียวมากกว่า
โอ้ยไอ้ชวินบ้า
<laughs> อะไรกันครับป้า ก็แค่พี่มนแขไปงานเลี้ยงคนเดียวถ้าไปตื่นเต้นไปได้ หรือว่ากลัวแขเขาจะแก้ผ้าไปงานเลี้ยงกันเหรอครับถึงต้องตามไปคุม
นี่เธอรู้ได้ยังไงชวิน
อะไรนะครับ หมายความว่ายังไงครับป้าดาว
ไม่ต้องพูดแล้วดาวเราไปกันเถอะอาจจะมีใครพอจะช่วยเราได้บ้าง
พี่เดือน แล้วทำไมเราไม่ไปที่โรงเรียนสอนดนตรีล่ะที่นั่นน่ะต้องมีคนรู้บ้างแหละ
เออจริงสิ เราคงไม่ต้องรบกวนคนแถวนี้แล้วล่ะ
เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งไป
ถอยไปชวินในเมื่อไม่ช่วยก็อย่ามาขวาง
นั่นนะสิ หลบหลบไปป้าสองคนกำลังรีบ
เดี๋ยวสิครับใจเย็นใจเย็นหยุดก่อนครับป้าอธิบายให้ผมฟังก่อนได้ไหม ว่าทำไมต้องเป็นห่วงพี่มนแขขนาดนั้น มีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าครับ
ทำไมต้องอธิบายอย่ามาเสียเวลากับเราเลย
นั่นสิ ป้าอาจจะรบกวนเวลาของชวินมากไป วินเลยรำคาญป้าแล้วก็หลานของป้าด้วยถ้าวินรำคาญแบบเนี้ยก็อย่ารู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
หลบไปหลบป้าสองคนเดี๋ยวนี้เลยนะชวิน
ป้าเดี๋ยวสิอย่าเพิ่งโกรธผม ผมขอโทษครับที่ทำปากเสียกับป้าสองคน แต่ป้าน่ะช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อย่าเลยวินจะรำคาญเปล่าๆ
โอ้โถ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 ป้าครับบอกผมเถอะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่มนต์แขผมขอร้องนะครับ
ก็ได้ เทียมจันทร์น่ะเขาโทรมาเขาโทรมาบอกป้าว่ายายแขน่ะไปเลือกซื้อชุดที่ร้านของเขา
แต่ชุดที่ยายแขซื้อไปน่ะเป็นชุดที่โป๊ที่สุดในร้านเลยล่ะ
เทียมจันทร์บอกว่าแทบจะเป็นชุดที่เปลือยเลยก็ว่าได้
แล้วยายแขก็ไม่ยอมกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านด้วยนะ เห็นเทียมจันบอกว่าใส่ชุดนั้นน่ะออกจากร้านไปเลย
ปกติยายแขขี้อายจะตายไปไม่กล้าใส่ชุดโป๊ะๆเปลือยๆอย่างนี้ แต่วันเนี้ยยายแขใจกล้า เราก็เลยต้องมาถามชวินน่ะว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นทะเลาะอะไรกันมา
กับผมเหรอครับ
แต่เมื่อคืนเนี้ยชวินบอกว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันไม่ใช่หรอ
ก็ครับไม่ได้ทะเลาะกันเฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมถึงใส่ชุดโป๊ๆไปงาน คิดอะไรของเขาเนี่ย เมื่อคืนก็ไม่ได้ทะเลาะกันเนี่ย หรือว่า พี่มนต์แขร้องไห้จริงๆแล้วร้องไห้เพราะอะไรล่ะ เราคิดไม่ออกจริงๆว่าพี่มนต์แขจะร้องไห้ด้วยเรื่องอะไร แต่ช่างเถอะ ไม่ว่าพี่มนต์แขจะทำประชดใครก็แล้วแต่ ก็ไม่สมควรจะแต่งตัวแบบนั้นไปให้คนอื่นดูเลย ไม่ เราไม่ยอมเด็ดขาด ต้องรีบไปที่งานโดยด่วนเลย ถ้าเราไปช้าสักนาทีถ้ามีคนอื่นมาเห็นเข้า โอ้ยไม่อยากจะคิดเลย ว่าไอ้พวกผู้ชายที่มาในงานคืนนี้จะมองแล้วน้ำลายหกแค่ไหน เรามองได้คนเดียวเว้ย คนอื่นไม่มีสิทธิ์จะมองทั้งนั้น
จะไปไหนชวิน
ผมจะไปหาพี่มนต์แขครับ ถามว่าเขาเป็นบ้าอะไรทำไมถึงแต่งตัวแบบนั้นไปงานคืนนี้
งั้นป้าสองคนไปด้วย
อย่าดีกว่าครับผมไปคนเดียวจะเร็วกว่า ผมฝากป้าดูอันนี้กับทิมด้วยนะครับ
ได้เลยเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงตอนเนี้ยอันนี้กับทิมน่ะอยู่ที่บ้านของป้าแล้ว
ถ้าอย่างนั้นป้าสองคนกลับไปรอผมที่บ้านได้เลยครับ
งั้นก็ได้ป้าจะกลับไปรอที่บ้าน ชวินรับปากกับป้านะ ว่าจะพาพี่มนแขกลับมาโดยที่สภาพที่สมบูรณ์ที่สุด
รับรองครับ ผมจะไม่ยอมให้ทั้งลิ้นลายตัวไหนมาตอมพี่มนต์แขอย่างแน่นอนครับป้า
แล้วป้าก็ไม่เอานะไอ้แบบว่ากลับมาแล้วเนี่ยร้องไห้ด้วยนะ
ครับผมผมสัญญา
งั้นก็รีบไปเถอะป่านเนี้ยยายแขน่ะน่าจะใกล้ถึงงานแล้วล่ะ
งั้นผมไปก่อนนะครับ
ตวินต้องรับผิดชอบหลานเรา เพราะเมื่อวานตาชวินดันบอกรักอนิกต่อหน้าหลานของเรา หลานเราก็เลยอกหัก
แต่ตาชวินน่ะไม่ได้รักอนิกนะ แต่คงมีอะไรผิดพลาดเลยพูดออกมาแบบนั้นน่ะ
เรื่องเนี้ยเราก็รู้กันดีอยู่แล้วแต่ยายแขน่ะไม่รู้ไอ้คนที่ผิดน่ะก็คือชวิน <laughs> เพราะฉะนั้นต้องรับผิดชอบ
งั้นเราน่ะ กลับไปรอฟังที่บ้านดีกว่าไหม
อืม
ว่าจะเป็นยังไงไปเถอะพี่เดือน
อืม
งานเพิ่งเริ่มได้สิบนาทีเอง พี่มนแขคงยังมาไม่ถึงแล้วมั้ง โอ้โห มีชาวต่างชาติด้วย คงจะมาต้อนรับน้องใหม่นั่นเอง
สวัสดีครับ คุณชวิน
อ้าวสวัสดีครับมิสเตอร์เร เอ่อผมลืมขอบคุณ เอ่อที่ช่วยเหลือผมเรื่องเชลโลของพี่มนแข
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะเขาคนนี้ที่ทำให้เราในตอนนี้ ชื่อเสียงของเราโด่งดังไปทั่วในหมู่เพื่อนฝูง เพราะตอนที่มีการประมูลของนั้น มีพวกเพื่อนของเราไปด้วยกันพอสมควร แล้วคุยกันไปทั่วว่า เรานะพาเศรษฐีไปประมูลของเป็นเงินหลายล้าน ทำให้เราเนี่ยนะ มีเครดิตในงานของเราเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ยังมีคนมาเรียนที่โรงเรียนสอนดนตรีของเราเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย เออคุณชวินครับ แล้วนี่ทานอะไรหรือยังครับ
อ๋อยังเลยครับพอดีผมเพิ่งมาถึง
ตรงห้องโถงมีโต๊ะเครื่องดื่ม แล้วก็เอาอาหารไว้ต้อนรับ
อ๋อขอบคุณมากนะครับ เออแล้วมิสเตอร์เรเห็นพี่มนแขมาที่งานหรือยังครับ
หืม เอ้า ผมคิดว่า พี่มนแขจะมากับคุณซะอีก
อ๋อเปล่าครับ
ผมยังไม่เห็นเขาในงานเหมือนกัน คิดว่าสองคนนี้จะมาด้วยกันซะอีก เขาคงจะสนิทกันมาก ไม่อย่างนั้นผู้ชายคนนี้คงจะไม่ซื้อเครื่องดนตรีให้ในราคาเป็นล้านๆแบบนี้แน่ๆ
งั้นก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะรอเขาอยู่แถวๆนี้
เชิญตามสบายเลยนะครับคุณชวิน แล้วขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมงานนี้
ด้วยความยินดีครับ
งั้นผมขอตัวไปต้อนรับแขกก่อนนะครับ
เชิญครับ ในงานวันนี้มีคนแต่งตัวเรียบร้อยมากันทั้งนั้นเลย คนพวกนี้น่าจะเป็นนักดนตรีมากกว่า เพราะการแต่งตัวของแต่ละคนไม่หวือหวาอะไรมากมาย นี่ถ้าพี่มนแขแต่งตัวโป๊อย่างที่ป้าบอกจริงๆ <laughs> เธอต้องบ้าแน่ๆ เพราะจะทำให้พวกคนที่มาในงานมองเธอ และบางคนอาจจะชอบดูของสวยๆงามๆ แต่บางคนที่วัยวุฒิสูงกว่า ก็จะว่าเธอที่แต่งตัวไม่รู้จักกาลเทศะ อืมป่านนี้ก็น่าจะมาถึงได้แล้วนี่นะ ทำไมยังไม่มาอีกนะ เอ๊ะ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างทาง แล้วถ้าเขาเป็นอะไรไป เราจะทำยังไงดี ไม่นะ อย่าเป็นอะไรนะ เอ๊ะ หรือว่าพี่มนแขอาจจะเปลี่ยนใจแล้วก็ได้มั้ง ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีสิ เพราะปกติพี่มนแขเป็นคนเรียบร้อย ไม่ชอบอวดเนื้ออวดหนัง และอาจจะเป็นคนขี้อายด้วยซ้ำไป มีเหรอที่อยากจะทำแบบนี้ ถ้างั้น เราลองไปรอที่หน้างานดีกว่ามั้ง เผื่อว่าถ้าแต่งตัวแบบนั้นมาจริงๆเราจะได้ลากเขากลับบ้านทันทีเลย คนในงานจะได้ไม่ได้เห็นว่าพี่มนแขแต่งตัวโป๊ขนาดไหน แต่ถ้าเขาไม่มาเลยก็จะดี เฮ้ย นั่นไง ผู้หญิงใส่กระโปรงยาวตัดเฉียง จากเหนือหัวเข่าลงไปจรดปลายเท้า อวดเรียวน่องขาวมาให้คนอื่นได้เห็น ส่วนตัวเสื้อด้านบน ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไร เพราะมีเสื้อผ้าไหมสวมทับอยู่ ดูแล้วขัดกัน แต่กระเป๋าที่สะพายมาด้วยนี่สิ มันใบใหญ่จนรั้งเสื้อไปด้านหลัง ทำให้เห็นผิวเนียนขาวตรงช่วงเอวด้านหน้า ผู้หญิงคนนี้สินะ ที่จะก่อกวนใจเรามาตลอดเดือนกว่าที่ผ่านมา ไม่ว่าดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อ ไม่ว่าจะใส่ชุดอะไรก็ตาม แต่ว่าตอนนี้ เราไม่อยากจะให้ใครเห็นเธอใส่ชุดนี้ อ่านั่นไง เธอเดินไปทางห้องน้ำนี่นะ ดีเลย ยังไม่มีคนเห็น แบบนี้จะได้ลากกลับบ้านได้ง่ายๆหน่อย
เข้ามาในห้องน้ำเพื่อสำรวจความเรียบร้อยอีกทีก็ดี เพราะจะได้ถอดเสื้อคลุมของพี่จันออก แล้วเดี๋ยวต้องเอากระเป๋าเข้าไปหาที่แอบไว้อีกด้วย นี่เราบ้าไปแล้วหรือไง ดูผู้หญิงในกระจกสิ ทำไมถึงกล้าแต่งตัวแบบนี้มางานได้นะ ขนาดชุดว่ายน้ำที่เราเคยใส่ว่ายน้ำในสระที่เชียงใหม่ ยังมิดชิดกว่าชุดนี้เลยด้วยซ้ำไป แต่เอาเถอะ ที่เราทำแบบนี้ ก็เพราะจะพิสูจน์เสน่ห์ของตัวเราเอง ว่ายังมีอยู่หรือเปล่า แต่ เราจะบ้าไปแล้วเหรอพี่มนแข ทำไมจะต้องยุ่งยากอยู่อีก แค่นี้ยังยุ่งยากไม่พออีกเหรอ เรารักเขา แต่เขาดันไปรักอันนิก แล้วยังมีภูมิวันในอีกล่ะ ถ้าเขาชอบเราจริง เราจะเอาภูมิวันในไปไว้ที่ไหน พอเถอะ หยุดความคิดบ้าๆนี่ได้แล้วพี่มนแข กลับบ้านเถอะ ไปหาคุณป้าที่บ้านดีกว่า แล้วก็ลืมเขาซะ อีกหน่อย เราก็จะลืมเขาได้เองนั่นแหละ ตอนนี้เอาชุดนี้ไปคืนพี่จันที่ร้านก่อนดีกว่า แล้วค่อยกลับบ้าน ไม่อย่างนั้น ต้องโดนคุณป้าร่ายยาวแน่ๆเลย เราไม่อยากโกหกคุณป้า แต่ถ้าคุณป้าเห็นชุดนี้ มีหวังต้องมีสายตรงมาจากเชียงใหม่แน่ๆเลย ออกทางด้านหลังท่าจะดี เพราะคนเริ่มมากันแล้ว โอ๊ย ทำไมถึงได้ซวยแบบนี้ ทำไมเขาไม่อยู่ที่นี่ได้นะ ดูสิ ยืนทำหน้าเหมือนยักษ์ที่กำลังโมโหเลย แล้วเราจะกลัวไปทำไม เราไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขาสักหน่อย แล้วเราก็ไม่ได้ทำผิดอะไรด้วย เออสวัสดีค่ะคุณชวิน
ไม่สวัสดีอะไรทั้งนั้น
อีตาบ้า เราอุตส่าห์ทักดีๆด้วย แต่กลับพูดจาแย่ๆให้เรา แบบนี้ต่อไปจะไม่ทักอีกแล้ว นี่ฉันทักคุณดีๆนะ แต่ดูคุณสิ มารยาทแย่จริงๆเลยนะ ที่ตอบกลับมาแบบนี้น่ะ ไปหงุดหงิดมาจากไหน แล้วมาลงกับฉันแบบนี้น่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ก็ไม่ต้องพูดกันอีกแล้ว แค่นี้แหละ
เดี๋ยวไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น
เขาไม่พูดเปล่า แถมยังดึงมือกับกระเป๋าของเราไม่ให้เดินอีกด้วย หน้าเราเกือบคว่ำลงไปกับพื้น ดีว่าแรงเขาเยอะ เลยรั้งแขนของเราเอาไว้ นี่คุณ ถ้าฉันล้มหน้าทิ่มพื้นลงไปเนี่ย จะว่ายังไงเนี่ย นี่นี่ปล่อยมือของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
อืม ผมไม่ปล่อย คุณไม่ต้องมาพูดให้ยากหรอก
คุณมายุ่งอะไรกับฉันล่ะ นี่นี่ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ
อืมปล่อยให้โง่เหรอ เรื่องอะไรผมจะปล่อยให้คุณเข้าไปในงานด้วยชุดโป๊ๆแบบนี้
เขารู้ได้ยังไง ว่าเราใส่ชุดโป๊เปลือยแผ่นหลังไว้ข้างใน ในเมื่อเราใส่เสื้อผ้าไหมของพี่จันทับเอาไว้ ว่าแต่ เขามายุ่งอะไรกับเราด้วยล่ะ จะจริงหรือไม่จริงเนี่ยก็แล้วแต่ มันธุระอะไรของคุณไม่ทราบคุณชวิน
อืม พูดแบบนี้เหรอ ดูแต่งตัวเขาสิ จะโป๊ไปอ่อยใครเขาถึงแต่งตัวแบบนี้มางานเลี้ยงคืนนี้ <laughs> นี่ถ้าไม่เกรงใจว่างานนี้เป็นของมิสเตอร์เลนะ ฉันจะฉีกชุดนี้ทิ้งไปต่อหน้าต่อตาเลย ผู้หญิงบ้าอะไร แต่งตัวแบบนี้มาได้ นี่ มานี่เลยมา ไม่ต้องพูดอะไรแล้วมามาสิ
นี่ นี่คุณจะลากฉันไปไหนเนี่ยปล่อยเดี๋ยวนี้นะฉันเจ็บนะ
อืม
ไม่ต้องลากหรอก
มานะ เงียบนะแล้วก็ตามผมมาเร็ว
คุณปล่อยฉันสิฉันเดินเองได้เนี่ยไม่ต้องลากกันแบบนี้หรอกนะ
อืม
นี่ฉันเจ็บนะ
กลับบ้าน ไป
ทำไมต้องทำแรงๆแบบนี้อ่ะ
ขึ้นรถ ผมไม่หยุดหรอก แล้วผมบอกให้คุณขึ้นรถ ถ้าไม่ขึ้น ผมจะจับคุณยัดเข้าไปข้างใน
กล้าเหรอจะจับฉันยัดเข้าไปในรถเหรอ นี่นะ
อืมนี่นี่หยุดนะ หยุดสิ
ไม่หยุด
อืม
และฉันก็ไม่กลัวคุณด้วย
แต่ผมว่าคุณต้องกลัวนะ
ทำไมฉันจะต้องกลัวฉันไปเป็นลูกไล่ของคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบอะ
ตั้งแต่เราเจอกันครั้งแรกแล้ว
นั่นน่ะคุณคิดไปเองแล้วล่ะคุณชวิน
คิดไปเองงั้นเหรอ
เขากดหน้าเราเข้ามาจูบ เหมือนวันแรกที่เจอกัน เขาจูบเราแบบนี้ มันทำให้ขาของเราอ่อนจนไม่มีแรง เขาต้องคอยกอดเราเอาไว้
นี่เราทำบ้าอะไรลงไปอีกแล้วชวิน ไปจูบเธอทำไม ไหนบอกว่าจะอยู่คนเดียวจนอายุสี่สิบไง แล้วนี่ทำอะไรลงไป ให้ตายสิโถ่ไอ้บ้าเอ้ย
นี่เขาด่าเรางั้นเหรอ เขาต้องบ้าแน่ๆ ที่ว่าเรา ทั้งๆที่เขาเป็นคนจูบเราเองแท้ๆเลย คุณน่ะสิบ้าไอ้ผู้ชายเฮงซวย
พี่มนต์แขคงคิดว่าเราว่าเขาแน่ๆเลย แต่ตอนนี้จะพูดอะไรก็ไม่ได้แล้ว เออ <laughs> สงสัยว่าผมจะบ้าไปแล้วจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้เลย
ไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอ แสดงว่าเราไม่มีเสน่ห์พอให้เขาอยากจูบ เขาไม่ได้ตั้งใจ พูดแบบนี้กับเราได้ยังไงเนี่ย ตบหน้าเรายังจะดีสักกว่า ที่มาบอกว่าไม่ตั้งใจ เขาแค่เผลอจูบเรางั้นสิ เราจะอยู่ให้เขาเหยียดหยามทำไมอีก แค่นี้ก็พอจะรู้แล้ว ว่าเขาคิดยังไงกับเรา น้ำตาห้ามไหลนะพี่มนแข แค่นี้เขาก็ดูถูกมากแล้ว ถ้าน้ำตาไหลให้เขาเห็นอีก เขาจะต้องหัวเราะเยาะเธอแน่ๆเลย รีบไปก่อนดีกว่า แค่นี้ก็อายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว
จะไปไหน
นี่ปล่อยแขนฉันเถอะนะ ฉันต้องกลับเข้าไปในงานแล้ว
ไม่ได้เด็ดขาด
คุณอย่ามาห้ามฉันเลย คุณคิดว่าฉันจะอยู่ตรงนี้ให้คุณหยามเกียรติ ดูหมิ่นศักดิ์ศรีของฉันอีกแล้วก็คุณคิดผิด
นี่ผมทำร้ายคุณขนาดนั้นเลยเหรอ ดูหน้าของคุณเศร้าเหลือเกิน ผมทำอะไรลงไปเนี่ย แต่จะปล่อย ให้ผมปล่อยคุณงั้น ผมให้คุณเข้าไปไม่ได้หรอก ตอนนี้ผมรู้ว่าคุณกำลังสับสน และที่ผมด่าผมด่าตัวเองที่เผลอไผลไปกับรสหวานของริมฝีปากคุณ ผมไม่ได้ว่าคุณเลย แต่ผมบอกคุณไม่ได้ ว่าผมรักคุณเข้าให้เต็มเปาแล้วพี่มนต์แข คุณเป็นผู้หญิงคนแรก ที่ทำให้ผมหลงรักได้มากขนาดนี้ แต่ผมจะบอกคุณได้ยังไง ผมบอกไม่ได้ หน้าตาคุณดูไม่ดีเลย จะกลับเข้าไปในงานได้ยังไง
ช่างมันเถอะ เข้าไม่ได้ก็ไม่เข้า
อืมคุณเอ่อ หมายถึงจะไม่เข้าไปในงานแล้วใช่ไหม
ก็ใช่นะสิ
แล้วคุณจะไปไหน
คุณนี้ก็ถามแปลก ฉันก็จะกลับบ้านของฉันนะสิ
ถ้างั้นผมจะไปส่งคุณที่บ้าน
ไม่ต้อง
เอ๊ะคุณนี่ เลิกเถียงผมบ้างจะได้ไหม ทำไมต้องขัดผมตลอดเวลาเลย
ฉันไม่อยากไปกับคุณ อยากจะบอกว่า เขาทำให้เราขาดความมั่นใจในตัวเอง แล้วเราก็ไม่อยากอยู่ใกล้เขา แสดงความอ่อนแอให้เขาเห็น
ผมขอเถอะนะ ถ้าคุณอยากให้มันจบจบไปสักที อย่าปฏิเสธผมเลย คุณให้ผมพาคุณไปส่งที่บ้านดีกว่า
ถ้าเราทำตามเขา เราก็ไม่ต้องเจอหน้าเขาอีก เขาก็จะกลับไปบ้านของเขา ต่างคนต่างอยู่ แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน งั้นถ้าฉันไปกับคุณ แล้วคุณพาฉันไปส่งที่บ้าน คุณก็จะเลิกยุ่งกับฉันใช่ไหม
ใช่ ถ้าผมส่งคุณเสร็จผมจะกลับบ้านผม
ถ้าอย่างนั้นก็ได้
อ่ะถ้างั้นขึ้นรถเลย ไปเราจะได้กลับกันสักที
ได้ และหวังว่านับจากนี้ไปเนี่ยเราจะไม่ต้องเจอกันอีกแล้วนะชาตินี้น่ะ
แผนของเราได้ผล <laughs> วันนี้ไอ้นายเนี่ย มันไปที่สำนักพิมพ์จริงๆเรานึกว่ามันจะไม่ไปเสียแล้ว จนบ่ายกว่า ถึงเห็นมันไปกับผู้หญิงคนหนึ่ง <laughs> สวยซะด้วย น่าจะเป็นแฟนของมัน ถือว่าเราน่ะตามตัวมันเจอแล้ว พอมันออกจากสำนักพิมพ์ เราก็เลยให้จง ขับรถตามมันมาถึงบ้านหลังนี้ มันมาอยู่กับใครกันนะ บ้านใหญ่แล้วก็สวยมาก ท่าทางจะหลายล้านอยู่เหมือนกัน ถ้ามารู้จักกับคนบ้านนี้ ก็แสดงว่า มันต้องมีเงินแน่ๆ มันหนีแล้วก็โกหกเรา นี่มันหายเข้าไปกับผู้หญิงตั้งแต่บ่ายสามโมงกว่าจนมืดยังไม่ออกมา ยุงก็กัดแล้วกัดอีกอยู่เนี่ย นี่ มาอยู่กรุงเทพสามวันแล้วมีแต่รถติดขับรถไปทางไหนก็ติด
ท่านผู้ฟังที่รัก บ่ายสองที่สามนาฬิกา จะบทประพันธ์ของอินทุอร ฟ้าคราม จัดทำเป็นบทละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียงกัลยาชนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม บ่ายสองที่สามนาฬิกา ในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ